อีกหนึ่งเรื่องราวของพี่ตั้มวราวุธกันดีกว่า ถือว่าเป็นคนสุดท้ายออกมาเคลียร์ในแก๊งว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ๊ะมีเรื่องบาดหมางกันกับพี่โดมแล้วก็พี่แก้มวิชญาณีหรือเปล่าถึงขั้นว่าเปิดใจมาร้องไห้ด้วยกัน
ช่อง YouTube ที่เปิดร่วมกันกับพี่โดมนี่แหละแขกรับเชิญคนแรกแล้วก็เป็นพี่สาวที่อยู่ในกลุ่มก็คือน้องแก้มน้องแก้มวิชญาณีก็คือพูดถึงเรื่องราวมีน้ำตาแล้วก็มีการเคลียร์ใจคำว่าเคลียร์ใจนี่แหละค่ะทำให้หลายคนเข้าใจรู้สึกว่าเอ๊ะสามคนนี้แก๊งแตกเหรอทะเลาะกันเหรอเบาะแว้งกันเหรอและมีน้ำตาด้วยโดมนะตอบไปแล้วไม่ได้มีอะไร
อืม อุ้ย ครับ
แก้มตอบไปแล้วไม่ได้มีอะไรและสำคัญน้องชายคนเล็กตั้มวราวุธต้องเล่าแหละว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรเชิญครับ
อืม ถามตั้มครับ
ย้อนกลับไปตอนที่เราอายุยังน้อยตัวผมเองก็เป็นเด็กงี่เง่าอ่ะเด็กผู้ชายที่เอาเหมือนจริงเหมือนงอนงอนพี่สาวเอาแต่ใจมันก็มีมีความรู้สึกในใจกันอยู่แต่ว่าไม่เคยพูดกันก็เลยหยิบเรื่องเนี้ยที่มันอยู่ในใจเนี่ยมาพูดกันแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะตอนที่เราขอโทษกันที่ยังไม่ได้ออกรายการนะพี่แก้มเขาเข้าใจตัวผมเองก็เข้าใจพี่แก้มมากขึ้นพี่แก้มก็เข้าใจเรามากขึ้นแต่แค่ตอนนั้นน่ะมันไม่คุยกันผมไม่ฟอร์มอ่ะพี่คิดไปเองว่าเดี๋ยวเขาก็เป็นอย่างนี้พูดไปก็ไม่ได้อะไรหรอกพูดทำไมวะเป็นเป็นทรงนี้พี่แก้มก็แล้วทำไมแกไม่บอกฉันล่ะจริงๆมันอย่างนี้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 คือพี่แก้มสามารถอธิบายได้ในสิ่งที่เรางอนเราเองเสือกคิดไปเองแล้วก็ตึงกันไปอะไรอย่างเงี้ยในความโชคร้ายที่พี่แก้มไปเจอตรงนั้นอ่ะผมว่าจริงๆมันมีความที่ทำให้พี่แก้มแกร่งขึ้นอีกได้ได้เจออะไรที่แบบมันทำให้เขาโตขึ้นแบบมากๆณวันเนี้ยเออฉันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นบ้างก็ได้อะฉันเอาเงินไปใช้หาความสุขแล้วกลับมาทำงานบ้างก็ได้
อ่ะยืนยันอีกทีนะคะไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใดๆกันมันเป็นเรื่องราวการอารมณ์แปรปรวนของเพื่อนในกลุ่มแล้ววันใดวันหนึ่งมันไม่ได้เคลียร์ไงว่าเธอเป็นอะไรวันนั้นเธอทำไมไม่เล่าฉันฟังฉันเคลียร์แทนเธอได้ฉันช่วยเธอได้นะอะไรประมาณนี้จากความเกรงใจเพราะว่ามันเรื่องส่วนตัวทำให้ต่างคนต่างเงียบพอเงียบเสร็จปุ๊บมันก็มาคุในกลุ่ม
อืม ครับ อา
พอมานั่งคุยกันในรายการนี้มันเลยพร่างพรูออกมา
เป็นจังหวะได้คุย
สุดท้ายแล้วต่างคนต่างรักและปรารถนาดีต่อกัน
ที่สุดเลย
ใช่แล้วครับ
เออยิ่งแน่นแฟ้นกว่าเดิม
ใช่แล้วครับ
นะครับ